พ่อบ้านราชาปีศาจ เจ็ดร้อยหกสิบ แม้ข้าจะรู้ดีว่าฝ่ายมารนั้นไร้ซึ่งความซื่อสัตย์ แต่ข้าก็ไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าจะบังอาจถึงเพียงนี้ กล้าทำเรื่อง ทรยศหักหลังเช่นนี้ในเขตของสำนักเรา ทรยศหักหลังหรือ <laughs> ท่านเจ้าสำนักท่านพูดเกินไปแล้วกระมัง หากจะพูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์แล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าเราทั้งคู่จะไม่มีใครซื่อสัตย์เลยสักคน ท่านเดินทางไกลหลายพันลี้ไปยังเทียนหยูเพื่อมาชิงเอ่อหรือว่าเพื่อพาชิงเฉิงกลับมาแท้จริงแล้วเป็นเพราะงานประชุมมังกรคู่จริงหรือ หรือว่าเป็นเพราะต้องการช่วยชีวิตลูกชายที่ป่วยอ่อนๆแอดๆของท่านกันแน่ <laughs> เจ้าเจ้ารู้เรื่องนี้มาจากที่ใด เอ๊ะ พี่หญิงเรื่องหัวพี่พี่หญิงชิงเฉิงเออข้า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 ได้บอกทุกอย่างกับจั่วฟานไปหมดแล้วเออเขาจะพาพวกเราออกไปจากที่นี่ได้แน่ สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือแค่ต้องตัดสินใจเลือกระหว่างอนาคตของสำนักกับชีวิตของบุตรชายเท่านั้น เอ๊ะแต่ลายศักดิ์สิทธิ์สองมันก็หรือท่านพ่อคงจะไม่เห็นแก่ เออชีวิตข้าแล้วเลือกทำเพื่อประโยชน์ของสำนักจริงๆใช่ไหม จั่วฟาน ปลา ข้าก็ต้องการหมีข้าก็ต้องการแต่หากทั้งสองไม่อาจได้มาพร้อมกันแล้วจะทำเช่นไร เลือกสละปลาเพื่อคว้าหมีหรือ ผิดแล้ว ต้องจัดการหมีเพื่อชิงเอาปลาของมันมาเช่นนั้นแล้ว ก็จะได้ทั้งสองมาพร้อมกัน ใช่แล้วฆ่ามันให้สิ้นเลย จัว จัวฟ้าอัน เจ้ามีกรอบวิญญาณระดับเก้าด้วยงั้นหรือ ที่ข้าไม่สามารถโจมตีเจ้าให้ตายได้ในหมัดเดียวก็นับว่าเจ้านั้นยังมีโชคอยู่บ้าง จัวเฟินเจ้ากล้าลอบโจมตีลูกข้าเหรอ มอบชีวิตของเจ้ามาซะ ท่านเจ้าสำนักท่านต่างหากที่จะกินแรงโดยไม่แบ่งส่วนก่อนนะ เช่นนั้นแล้วข้าก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจท่านอีกต่อไป นะนะนะนั่นมัน เชียนเองนั่นคือศิษย์อัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งชีโจวพ่อบ้านจั่ว เป็นจิตวิญญาณมังกรสวรรค์เหมือนกับสองเจ้ายุทธมังกรคู่เลยล่ะ น้องหญิง คนผู้นั้นของเจ้าช่างไม่ธรรมดาจริงๆ อย่างที่พวกเจ้าว่าเอาไว้เลย นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นศิษย์คนหนึ่งต้านทานกำปั้นแห่งความพิโรธของเจ้าสำนักไว้ได้ แม้แต่จิตวิญญาณมังกรสวรรค์ก็ไม่น่าจะข้ามความแตกต่างของระดับพลังได้มากมายขนาดนี้ เฮ้ย ข้านั้นคือยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนขั้นที่แปด ส่วนโจฟานเป็นเพียงผู้บ่มเพาะระดับแดนเทพขั้นที่สี่เท่านั้น ท่านเจ้าสำนัก แม้ว่าข้าจะเป็นเพียงผู้บ่มเพาะระดับแดนเทพขั้นที่สี่ แต่จิตวิญญาณของข้านั้นได้รับการหลอมรวมตั้งแต่ตอนที่ข้าทะลวงเข้าสู่ระดับแดนเทพแล้ว นั่นหมายความว่าระดับวิญญาณของข้าในตอนนี้เทียบเท่ากับระดับวิญญาณของยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนขั้นที่สี่เลยทีเดียว ซ้ำยังเป็นจิตวิญญาณมังกรสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดอีกด้วย ถ้าท่านคิดจะจับข้าด้วยตัวคนเดียวแล้วก็เกรงว่าจะไม่ง่ายนักหรอก โจฟานสมแล้วที่เป็นศิษย์อัจฉริยะอันดับหนึ่งผู้เฉิดฉายในการประชุมมังกรคู่ เจ้าช่างแตกต่างจากผู้อื่นโดยสิ้นเชิง แต่ว่าเจ้าอย่าได้คิดเลยว่าด้วยเหตุนี้เจ้าสามารถกวาดล้างซิวโจวแต่เพียงลำพังได้ ที่นี่คือแดนเขตแดนของสำนักสุนเทียนของข้า ไม่ใช่ที่ที่เจ้าทำตามอำเภอใจนะ จบแล้วนะครับสำหรับตอน เจ็ดหกศูนย์ อ่านภาพการในขอเป็นหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ